วันนี้วัน 20 ตุลา นะทำการบันทึกเทปการปฏิบัติสมาธิภาวนา นะ ให้นึกถึงทานบารมี เหตุแห่งบุญกุศลนั้นประกอบไปด้วยทานด้วยศีลและภาวนาสามส่วนนี้เมื่อทำเสมอกันแล้ว ดวงจิตย่อมมีบุญกุศล เมื่อเราทราบข้อเท็จจริงอย่างนี้แล้วเราจึงทำให้ ทานศีล ภาวนาเนี่ยมาประชุม พร้อมกันณเวลานี้ ตั้งใจโมทนาทานบารมีเท่าที่เราจะนึกถึงได้วันนี้ตั้งแต่เช้านะใส่บาตรอะไรอะไรอะไรก็นึกถึง แม้กระทั่งบริจาคเงินบริจาคทาน ก็เป็นทานบารมี เมื่อตั้งใจโมทนาทานบารมีแล้ว ก็ อาราธนาศีล อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย แบบนี้ก็องค์ประชุม ครบนะทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเนี่ย เราก็เข้าสู่องค์ภาวนา ให้จิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก เพื่อจะพ้นอำนาจของความคิดอันเป็นสมมุติบัญญัติ เราเข้าถึงสมาธิจิต จิตต้องมีเครื่องรู้ ถ้าจิตไม่มีเครื่องรู้แล้วจิตมันจะเอาความคิดมาเป็นเครื่องรู้มัน โดยธรรมชาติของจิตแล้วมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันนั่งคิด เราจะเห็นว่าจิตกับความคิดเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน เมื่อเรานั่งคิดเราก็จม ลึกดิ่งลงไปในความคิด มากขึ้นไปทุกทีทุกทีทุกที พอเราจมอยู่ในความคิด สิ่งที่เราเป็นอยู่มันก็เป็นมิติของความคิดความฝัน เป็นสมมุติบัญญัติที่มันห่อหุ้มจิตเราไว้ เราต้องทำให้มันเป็นอิสระจากความคิด ความคิดที่มันคุมจิตอยู่ ถ้าเราทำให้มันเป็นอิสระจากความคิดได้มันก็จะเจอความเดิมแท้ของมัน นี่สมาธิก็คือวิธีการนี้นั่นเอง ที่ต้องการจะให้เจอความเดิมแท้ของจิตจิตจริงๆเนี่ย มันมีอาการแบบนี้ แต่ตอนนี้เราเจอที่จิตตอนนี้ไม่ใช่จิตจริง แต่มันถูกครอบงำด้วยความคิดอันเป็นสมมุติบัญญัติ เราเลยไม่เห็นความจริงของจิตเดิมแท้เรา จิตเดิมแท้ที่เรียกว่าประภัสสรมั่งอะไรอะไรได้ยินเขาเรียกกัน แต่เราไม่เห็นมันนะ เราเห็นมันตอนนี้เนี่ยมันถูกปกคลุมด้วยความคิด เป็นไปตามอำนาจความคิดทุกอย่าง การให้กรรมฐานให้จิตมีเครื่องรู้สติมีเครื่องระลึก ทำซ้ำๆไป ตอนต้นๆก็ยากหน่อย เพราะว่าเราให้เครื่องรู้กับมัน ต้องให้จิตไปมีเครื่องรู้ ถ้าบางคนมีบุญเก่าบารมีเก่ามา มันก็สามารถพ้น ไอ้ช่วงนี้ไปได้ จะง่ายจะยากก็ต่างกัน บางคนเข้าฌานได้ง่าย อธิบายแล้วก็ทำง่ายๆก็พ้นอำนาจความคิดไป เจอความจริงของจิต เห็นความจริงของจิต ไปต่อได้รวดเร็วนี่เป็นเพราะว่าบุญเก่าเขา บุญเก่ามันมีไม่เท่ากัน ถ้าใครไม่มีบุญเก่าเนี่ย ต้องมีความเพียรเยอะๆถ้าบุญเก่าไม่มีความเพียร ในปัจจุบันไม่มี มันก็ จบกันนะ ถ้าไม่มีบุญเก่าต้องมีความมานะภาคเพียรให้สูงขึ้น ถ้ามันมีบุญเก่ามันก็เร็ว ปฏิบัติแล้วมันก็รู้ก็เข้าใจเร็วไปเร็ว ไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรง่าย จิตต้องมีเครื่องรู้สติต้องมีเครื่องระลึก ตอนที่ทำเครื่องรู้กับจิตให้มันรวมกันเป็นหนึ่งไม่พากจากกันเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่ง เพราะปกติเราคุมความคิดไม่อยู่ พอเราเริ่มให้อุบายมัน คุมควบคุมมันเนี่ย ตอนแรกๆมันจะดื้ออุบายมากมันจะสู้กับความคิด ความคิดมันจะต่อต้านเราทุกอย่างไม่ยอมที่จะสงบลงไปง่ายๆก็ต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจเข้าอยู่กับลมหายใจออก อยู่แต่เพียงลมเข้าลมออกเท่านั้น อย่าไปคิดอะไรเกินไปกว่านั้น ไม่ต้องรู้ว่าทำเพื่อไปทำไมอะไรยังไง อยู่กับลมเข้าอยู่กับลมออกเท่านั้น นะรู้มากเรื่องมาก เราอยู่เพื่อว่าให้มันนะ เป็นเครื่องรู้ให้แก่จิตแทนความคิด พอมันเริ่มเป็นเครื่องรู้ให้แก่จิตได้ไม่พากจากกัน ลมเป็นจิตจิตเป็นลม ไม่พากจากกันรวมกันเป็นหนึ่ง มันก็จะเริ่มถอยออกจากกลุ่มความคิด ตอนที่มันถอยจากความคิดนี่แหละเราจะเห็นว่าอ๋อนี่ไงสมาธิ สมาธิก็คือการพ้นอำนาจการครอบงำของความคิด เป็นอิสระได้แป๊บหนึ่งเราก็เห็นความจริงมัน ใครก็ทำได้ พอทำได้แล้วก็จะเข้าใจเรื่องจิตที่พระพุทธเจ้าพยายามจะบอกว่าเรามันมีจิต แต่การที่เราจะไปถึงจิตที่พระพุทธเจ้าพยายามบอกเราเนี่ย มันไม่ง่ายไม่ใช่ว่านั่งปั๊บเอาจิตอยู่ตรงไหนไปเจอ มันต้องมีการภาวนา ค่อยๆภาวนาไปเพื่อว่าให้มันเจอ นะต้องมีความภาคเพียร วิตกวิจาร ปิติสุขเอกคตา มันก็เป็นวิธีการที่จิตมันเดินทางนี้ใครก็ต้องเดินทางนี้ทั้งนั้น ไม่มีใครที่ จะไม่เดิน อบรมจิตแล้วก็ เมื่ออบรมจิตแล้วก็ต้องผ่านทางนี้ทั้งนั้น เมื่อจิต มันเริ่มมีเครื่องรู้ไม่พรากจากกัน จิตมันก็จะตกภวังค์ครั้งแรก ภวังค์แรกเนี่ยมันตกไปไม่ลึกเท่าไหร่ ภวังคจิตอันแรกเรียกว่าตกปิติ ผู้ปฏิบัติก็จะสัมผัสได้ถึงภาวะการทางกาย บางคนมีอาการคล้ายตัวใหญ่ตัวพอง บางคนคล้ายกับมีการขนลุกขนตั้ง บางคนก็มีอาการคล้ายโยก ไปหน้าไปหลัง แล้วแต่ว่า แต่ละคนนั้นมันเข้าปิติกองไหน บางคน ขนลุกทีเดียวก็ผ่านปิติ บางคนนั่งสั่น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  นานกว่าจะพ้นปิติ นะจะเห็นว่า จิตเมื่อเดินมาในรูปฌานแล้วจะมีอาการเหมือนกัน พอมันผ่านปิติได้แล้วก็ จิตก็จะรวม คำว่ารวมเป็นหนึ่งนั่น คือการที่จิตรวมลง พ้นอำนาจความคิด เป็นตัวของตัวเอง ทีนี้ก็เห็นความจริงของจิตแล้ว ภาวนาแรกๆก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด ภาวนาไปก็เพื่อให้จิตมัน เห็นความจริงของจิต นะทำง่ายๆก่อน ส่วนจิตภาวนาไปแล้วตรงนี้ ถ้าเข้าห้องสมาธิยังไม่ได้ สติไม่ตั้งมั่นพอ พอจิตรวมครั้งใหญ่แล้วมันจะวุบไปดับไปจอดำคือมันจะเป็นอาการคล้ายคนหลับ มันวุบไป ร่างกายตัวตนไม่ปรากฏลมหายใจไม่ปรากฏความคิดไม่ปรากฏ แต่จอจิตนั้น ดำ คล้ายกับคนหลับไปเฉยๆไม่มีความรู้ความเห็นอะไร อันนี้ก็ถามว่าได้สมาธิไหมมันก็ได้สมาธิแต่เป็นสมาธิที่ไม่เกิดภูมิปัญญา จะเดินไปทางไหนก็ไม่ได้ จะเดินไปทางเจโตวิมุตติ จิตก็ไม่สว่าง จะเดินไปทางปัญญาวิมุตติอาการรู้ก็ไม่ปรากฏขึ้น ตรงนี้ก็ต้องมาแก้กัน ถ้ามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็มันก็ไม่ยากก็แก้เท่านั้นเอง ก็แก้ไข ให้มันเดินถูก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์ในประเทศไทยเนี่ยก็จะ เน้นหนักทางด้าน วิปัสสนา คือให้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในสภาวธรรมตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น ให้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอด ปัญญามันจะเกิดได้ยังไง ปัญญารู้เนี่ยรู้ไม่ใช่คิด แต่ต้องอาศัยสมมุติแห่งคิดจึงรู้ ดังนั้นแล้วรู้ไม่ใช่คิด ต้องหยุดคิดก่อนถึงรู้ แต่ว่าก็ต้องอาศัยสมมุติแห่งคิดนะ จึงเข้าใจเป็นภาษามนุษย์ ธรรมะมันอยู่ตรงนี้ ตรงวิปัสสนาตรงนี้ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้องใช้ การน้อมนึกเอา ถ้ามันเข้าฌานไม่ได้ต้องใช้การน้อมนึกเอา พอความคิดน้อยลงน้อยลง พอจะทำงานได้แล้วก็ บังคับวิปัสสนาด้วยการน้อมนึก เกสาโลมานักขาทันตาตะโจ คือน้อมนึกไปถึงฟันขนเล็บ ต่างๆ น้อมนึกไป ให้มันเห็นความเปลี่ยนแปลง ของสิ่งเหล่านี้อันเป็นธาตุกรรมฐาน น้อมนึกไปอยู่อย่างนั้น น้อมนึกไปน้อมนึกไป จนมันเห็นจริงว่าอะไรมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ในที่สุดมันก็แตกสลายแดกดับไป ธาตุกรรมฐานทั้งหลายก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ในที่สุดก็แตกสลาย ดับไปเกิดอาการเน่า แตกสลายไป ทุกคนเกิดมาก็เดินทางไปสู่ความตายเหมือนกันหมด การไปเดินทางไปสู่ความตายนั้น มันก็เสื่อมถอยลงทุกขณะจิต ในที่สุดก็ถึงแก่ความตาย เห็นจริงว่าร่างกายสังขารนี่ ยังไงซะก็ต้องตาย ไม่มีใครที่ไม่ตาย เห็นความจริงอันนี้อย่างแท้จริงแล้ว ใจมันก็จะยกภูมิขึ้นสูงขึ้น เกิดความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เห็นความจริงตรงนี้ ถ้าไม่เห็นความจริงตรงนี้ผู้ปฏิบัติไป ก็ จะไปยึดมั่นถือมั่นอยากเกิดใหม่ ปฏิบัติไป ไม่เข้าใจพระนิพพาน แต่เข้าใจอยากจะกลับมาเกิด อยากจะกลับมาเกิดดี สะสมบุญกุศล ไม่เข้าใจเรื่องพระนิพพาน กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ให้ใจดวงนี้ถึงความว่างและช่องว่างของใจมากที่สุดเท่าที่เราจะถึงได้ ให้กำหนดจิตให้เป็นสมาธิ คาถานี้เป็นของหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพง มอบให้แม่จีวิไลสมหมายแม่จีได้มอบให้อาจารย์อาจารย์ได้ใช้คาถานี้ตรวจน้ำส่งบุญให้กับญาติพี่น้องของผู้มาปฏิบัติสมาธิภาวนาทุกวันพุธติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปีขอให้พวกเรานึกถึงพระคุณของผู้ที่ได้มอบคาถาให้เราได้ใช้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุลูกขอตรวจน้ำ ใส่แผ่นดินดำใส่แผ่นดินแดงถ้าน้ำนั้นไหลไปเหนือไปพบพระถ้าน้ำนั้นไหลไปใต้ไปพบแม่เจ้าธรณีแสนโกรธขอโปรดข้าให้ได้รับแต่ความสุขความทุกข์อย่าได้มีโรคภัยอย่าได้มา อย่าให้กีมาต้องอย่าให้ข้องมาหาอีกทั้งญาติพี่น้องปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วขอจงได้มาโมทนาในผลแห่งบุญนี้ด้วยเทอญออกชื่อ คุณพ่อนรงค์ผดุงไทยบังหลีหลวงปู่สังหางคุณหมอสศิธรโตวิพัฒน์คุณปานีวานิชยานนท์คุณพนมเพ็งรุ่งคุณอัจฉาพงศ์วัน และบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์บูรพาทุกคนขอจงได้รับบุญทุกคนที่ไม่ถือ ต่อไปจะเป็นการ <coughs> ต่อไปจะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล จะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณทั้งหลายผู้สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ดวงวิญญาณนั้นเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางโอปปาติกะองค์พญานาคราช ผู้ดูแลมณฑลตำบลแห่งนี้แล้วขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้กล่าวอนุโมทนาสาธุการรับในส่วนบุญส่วนกุศล ขอบรรดาเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลายจงได้กล่าวอนุโมทนาสาธุการรับในส่วนบุญส่วนกุศล ยะถาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปารณโสยถามะนิโชติละโสยถา ขอผลบุญที่ได้จากการปฏิบัติสมาธิภาวนาในวันนี้จงแผ่เมตตาบารมีไปยังปรโลกให้มีความเจิดจ้าดุจดั่งแสงพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญและมีความเจิดจ้าดุจดั่งแสงแห่งแก้วมณีโชติด้วยเถิด